สวัสดีครับ พวกเรามาพบกับรีวิวโดยคุณครูสรสอีกครั้ง อยากให้คุณครูรีวิวอะไรหลังไมค์มาได้เลยครับ รีวิวเองใช้เองนักเลงพอ
วันนี้เรามาพบกับ LEOMAX กล่องใส่เหรียญ 2 in 1 LEOMAX Coin Box and Card Clip
มีสลึงพึงบรรจบให้ครบบาท เก็บสะสมทีละเล็กละน้อย ก็จะทำให้มีมากขึ้นมาได้
ดังคำกล่าวของบทกวีท่านพระศรีสุนทรโวหารหรือสุนทรภู่อย่าคิดว่าเหรียญเล็กๆนั้นไม่มีค่า เศรษฐีหลายๆคนรวยด้วยเศษเหรียญที่สะสมเป็นจำนวนมาก แต่ถ้ามากเกินไป ปัญหาต่างๆก็จะตามมา ไม่ว่าจะเป็นกระเป๋าสตางค์รับน้ำหนักไม่ไหวจนเกิดการฉีกขาด หรือจะนำไปชำระค่าใช้จ่ายต่างๆก็ยากแก่การตรวจนับใช้เวลานาน ครั้นจะเอาไปเป็นเงินทอน คนก็อาจจะไม่อยากได้ เพราะว่ามันหนัก เวลาจะต้องจ่ายชำระค่าบริการต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นค่าทางด่วนหรือค่าสินค้า ก็ก่อให้เกิดการรอคอยเป็นจำนวนมากกับผู้อื่นเพราะต้องมาคอยนับเหรียญถ้าเหรียญเงินเยอะเกินไปทำอย่างไรดีล่ะเนี่ย ปัญหาเหล่านี้จะหมดไป อุปกรณ์ตัวนี้หาได้ทั่วไปตามอินเทอร์เน็ต ราคาไม่ถึง100 บาท แต่มันช่วยอำนวยความสะดวกและความปลอดภัยให้เราคุ้มค่าแน่นอน ไปดูสินค้านี้กันเลยครับ เมื่อเราแกะออกมาจะพบพลาสติกใส สีเทา และด้านล่างมีเทปกาว 3M คุณภาพสูง แรงยึดเกาะสูงที่ใช้ในอุตสาหกรรมยานยนต์ติดโลโก้ต่างๆ ทั้งภายในและภายนอก ด้านข้างจะเห็นขดลวดสปริงขนาดใหญ่จำนวน 3 ขด ด้านหน้าจะมีภาษาญี่ปุ่นเขียนว่า LEOMAX The Finest of Card Decor ด้านหลังเห็นแบบนี้มันสามารถหนีบบัตรต่างๆได้ หนีบได้ความหนาถึง 0.5 เซนติเมตร ดังในภาพนี้เลยครับ วันนี้ครูจะทดลองด้วยเหรียญหลักที่ใช้งานทั่วไปในประเทศไทย 4 ชนิดได้แก่ อันดับ 1 เหรียญ 10 บาท เหรียญที่มีมูลค่ามากที่สุดและขนาดใหญ่ที่สุดในท้องตลาด ใส่ได้พอดีเป๊ะสะดวกจริงๆ ถัดมาเป็นเหรียญที่มีขนาดรองจากเหรียญ10 นั่นก็คือเหรียญ5 บาทนั่นเอง รูดกดเข้าไปใส่ได้เช่นเดียวกัน ถัดมาเป็นเหรียญขนาด 2 บาท เหรียญนี้จะมีปัญหาสักหน่อย จะเห็นได้ว่าขนาดใหญ่กว่าช่องอันดับ 3 ที่เล็กที่สุดทำให้ใส่ไม่เข้า เหรียญ10 ใส่ได้ สะดวก เหรียญ5 ใส่ได้สะดวก เหรียญบาทก็ใส่ได้สะดวก แต่เหรียญ2 บาทนั้น ก็ใส่ได้เช่นเดียวกัน ถ้าใช้วิธีการแบบนี้ครับ ในช่องของการใส่เหรียญ1 บาทนั้น เราลองใส่ดูในช่องที่ 3 จะเห็นว่าขนาดพอดีกับเหรียญ1 บาทไทยเลยครับ ทีนี้เราลองนำเหรียญ2 บาทมาใส่ในช่องเหรียญ5 บาทดู มันก็จะสามารถใช้งานได้เช่นเดียวกัน แต่อาจจะไม่สะดวกนัก เพราะว่ามันต้องใช้ช่องที่ 2 ร่วมกันนั่นเองครับ อุบัติเหตุทางถนน ป้องกันได้แค่ใช้ที่เก็บเหรียญเพื่อความปลอดภัยของพวกเราทุกคนนะครับ มาดูข้อดีและข้อจำกัดของอุปกรณ์นี้กันเลย ข้อดีก็คือใช้งานง่ายเข้าใจง่ายแค่ใส่แล้วกด ราคาถูกใสเคลียร์มองเห็นง่ายขนาดเล็กพกพาสะดวก ส่วนข้อจำกัดของมันนั้นก็คือ ใส่เหรียญขนาดบางขนาดไม่ได้ เช่นเหรียญ 25 สตางค์หรือเหรียญ 50 สตางค์ระยะยาวอาจจะแตกกรอบได้ถ้าใช้ในรถโดนแดด ขอบคุณที่รับชมสำหรับคุณภาพเอาไปเลย 9 เต็ม 10 ราคาครูให้ไปเลยครับ 10 เต็ม 10 คุ้มค่าสุดๆ สมควรจะมี อย่าลืมกดไลค์ Subscribe เป็นกำลังใจให้ครูด้วยนะครับ